นั่งสบายไง
นี่ โต๊ะแคมปิ้งที่ป๋าสั่งมานะเริ่มมีโต๊ะตัวนี้แล้วก็เก้าอี้เนี่ยมันเล็กไปป๋าเลยสั่งมาใหม่สองตัว
นี่
อ่า มันจะใหญ่ใกล้เคียงกับของแม่บีอันนี้
นี่ครับ
นี่
ป๊า
อืม อันนี้นั่งสบายมาก ดูซิว่า เดี๋ยวให้บีมกันนะว่าเทสนั่งแล้วนั่งสบายเหมือนของบีที่ซื้อมาปะอันเก่า นี่เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวป๋าจะเอาไปอยู่ไปไว้ที่บ้านสวน บ้านสวนไม่มีเก้าอี้นั่ง เฮ้ยน่าจะใหญ่อยู่นะ
มีเสียงน้ำแล้ว
เดี๋ยวเทียบเลย เดี๋ยวเอามาเทียบเลยนะว่าเอานุ้นมา นั่งเทียบกันเอามากลางเทียบกันเลยดูดิใหญ่เท่ากันเปล่า
ตัวอะไรครับ
อ่า
วัดด้วยระดับสายตา
นี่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 คุณทุนนี่อ่าฉากไปข้างหลังนี่ไปนั่งตรงนู้นเลยอ่า
เล็กไปหน่อย
ใช่แก้ออกมาดูแล้วน่าจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง
บีมนี่
ตรงปูนนี้ก็พอไม่ต้องไปตรงนั้น
นี่ตรงนี้แหละ
นี่
อ่ะบีกลางบีกลางเลยบีกลาง
นี่เอา โอ้
นาวาไปนั่งเทียบกับของน้องดิ
อ๋อ
เท่ากันไหม ความสูง
กว่าพนักพิงหลังอะ
อ่า
ความสูงได้ แต่ตัวพนักพิงอะ
อ่า
ของแม่ใหญ่กว่า
ตัวพนักพิงของแม่บีสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ขนาดของเก้าอี้เนี่ย
พอกัน
พอกัน
เตี้ยกว่าจิ๊บเดียว
บีมลุกนาวาลุกเดี๋ยวจะดูจะดู จะดูด้วยความสูง อ๋อของแม่บีใหญ่กว่าหน่อยนึงใหญ่กว่า
อันนี้รับน้ำหนักได้ไรของป๋าที่ซื้อมา
ร้อยห้าสิบโลเขาเขียนอะ
ฮะ
ไหนแม่บีลองนั่ง
ได้ร้อยห้าสิบเลยเหรอ ใช่เปล่า
ร้อยห้าสิบหรือแปดสิบห้ารู้เดี๋ยวต้องเปิดดู
ไม่น่าจะร้อยห้าสิบนะ
เป็นไงได้ไหม
ก็ก็ได้แต่ของแม่นั่งสบาย
อ่า <laughs> อ่าอ่า
นี่มันมีหมอนด้วย
มีหมอนด้วยเหรอใช่เหรอ
เนี่ย
อ้าวก็ตามราคาของแม่บีซื้อมาเท่าไหร่ครับอันนี้ กี่ร้อยอ่า
น่าจะเก้าร้อย
อันนี้เพิ่งจะร้อยห้าสิบ
เอ้ยหกร้อยเก้าสิบ
อ่าหกร้อยเก้าสิบกับ
ร้อยเก้าสิบมั้งหรือเก้าร้อยไม่รู้จัก
กับร้อยห้าสิบจะให้มันเหมือนกันได้ยังไง นะบีมนะ อ่า โอเคก็ใช้ได้ สมราคาไม่แพงมากมาต่อไปจะแกะอะไรครับ
แกะนู่นครับของแม่ที่ส่งมา
ชิ้นต่อไปเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
มาอะไรดู
อ๋อ ถ้าถ้าถ้า
อะไรอีกอันนี้
ขา
แข็งแข็ง
ที่วางกระติ่งแผงเหรอ
ใช่
อุ้ยมันเป็นไม้อะ
แม่ซื้อแบบใหม่มามันถูกดิ
กระติกวางบนบ้านเนี้ย
ใช่
อุ้ยมันจะมั่นคงเหรอ
ก็คนอื่นเขาก็วางกัน
จะล่นเมา
ไม่ลดหรอก
มาชิ้นต่อไป
ชิ้นโต
อ๋อ นาวาทำอะไร อันนี้อะไรครับ
ผ้าคลุม
ผ้าปู
ผ้าคลุมที่นอน
ก็เหมือนเมื่อวานนะ
เป่าลมไม่ใช่แต่นี้เป็นคลุมบนที่นอน
อ๋อคุมที่นอนเป่าลม หมดแล้ว